นี่พวกเธอพรชัยอยู่ไหนน่ะ
มาทำเวรที่อื่นแล้วครับครู
หมายความว่าไง
มึงไปบอกครูเขาทำไม แม่ มาแววมาแวว
ที่พรชัยไม่อยู่อ่ะ เพราะ มันอะไปช่วยแม่มันทำงาน
กลับไปทำงานบ้าน
กวาดด้วยกับแม่เราจะได้กลับบ้านพร้อมกันไง แม่ปวดอีกแล้วเหรอ
เมื่อปีที่แล้วอ่ะแม่มันอ่ะถูกรถชน